Merry Merry Christmas นะครับทุกคนครับก็สวัสดีและก็สุขสันต์วันคริสต์มาสสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับก็ขอให้วันนี้เนี่ย ทุกๆคนนะครับหลังจากปีใหม่นะครับก็มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆเฮงๆหล่อๆสวยๆกันทุกคนยิ่งขึ้นไปนะครับ Merry Christmas วันพิเศษ นะครับวันนี้เป็นวันแห่งความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับกับปีที่จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วก็ Merry Christmas สำหรับทุกคนด้วยนะครับโอ้โห ก็ถือว่า จะปีใหม่ทั้งทีนะครับก็ดูมาจนถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ 1,000 วิว โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูไดอารี่เชลซีนะครับว่า7วันของคริสต์มาสเชลซีเนี่ยช่วงเทศกาลนะครับคริสต์มาสตอนนี้เนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ย ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนเชลซีของเรานะครับสัปดาห์นี้ มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายรวมถึงเกม Boxing Day ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเอาวันจันทร์ก่อน วันจันทร์ก็คือสัปดาห์ด้วยการสรุปเหตุการณ์จากเกมอาทิตย์ที่กูดิสันพาร์คที่เชลซีนั้นเสมอกับเอเวอร์ตัน เอนโซ มาเรสกากล่าวถึงความภูมิใจในความแข็งแกร่งของแนวรับและโรเบิร์ตซานเชสพูดถึงการเซฟสุดสำคัญของเขา ที่ช่วยยืดสถิติไม่แพ้ใครของเชลซีเป็น 12 เกมในทุกรายการ วันอังคารนะครับในวันคริสต์มาสอีฟนะครับเอนโซ มาเรสกาจะพบสื่อในการแถลงข่าวก่อนเกม Boxing Day ที่เชลซีจะพบกับฟูแล่ม การแถลงข่าวจะเริ่มเวลา 13.00 น.และสามารถรับชมสดได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันอย่างเป็นทางการของเชลซี นะครับส่วนวันพุธนะครับวันคริสต์มาสนะครับแม้หลายคนเนี่ยจะพักผ่อนกับครอบครัวแต่ที่คอปแฮม เชลซียังคงเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมที่แน่นขนาดในช่วงเทศกาล บนเว็บไซต์และแอปของสโมสรของเรานะครับคุณสามารถเพลิดเพลินกับบทสัมภาษณ์พิเศษ2เรื่อง 1. ก็คือมอยเซส กาเซโดนะครับจะเล่าถึงเส้นทางชีวิตจากอเมริกาใต้สู่พรีเมียร์ลีกกับเชลซีก็คือบ้านเกิดเขานั่นแหละ ส่วนโซเนียบอมบัสเตอร์นะครับหัวหน้าโค้ชทีมเชลซีหญิงสะท้อนถึง6เดือนแรกที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรนี่คือวันพุธ วันพฤหัสนะครับเกม Boxing Day ปีนี้นะครับเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่มในการ ดวลดาร์บี้ฝั่งตะวันตกของลอนดอนในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดสุดท้ายของปี 2024 ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เกมเนี่ยจะเริ่มเวลาบ่าย 3นะครับสำหรับอังกฤษ ส่วนในสหราชอาณาจักรนะครับเกมนี้จะถ่ายทอดสดทาง Amazon Prime นะครับโดยเราเนี่ย จะติดตามทุกเหตุการณ์แบบสดๆนะครับผ่าน Match Center ก็หมายถึงเชลซีนะพร้อมไฮไลท์การแข่งขัน replay ก็เต็มเกมและบทสัมภาษณ์หลังเกมของเอนโซ มาเรสกานี่คือวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์นะครับเราเนี่ยทีมของเรานะจะมีบทสรุปและความคิดเห็นจากเอนโซมาเรสกาและนักเตะที่เกี่ยวกับเกม Boxing Day ส่วนในช่วงบ่ายนะครับเอนโซมาเรสกาจะแถลงข่าวก่อนเกมนัดสุดท้ายของปีที่เชลซีจะบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในวันจันทร์ที่ 30 ธันวา นี่จะเป็นการกลับไปเยือนสนามพอสแนมโรดครั้งแรกในรอบกว่า 20 ปี โดยครั้งล่าสุดจบลงด้วยผลเสมอ 0-0 ในเดือนเมษายน 2002 นะครับ นี่คือวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์นะครับก็เข้าสู่สุดสัปดาห์นะครับการเตรียมความพร้อมสำหรับเกมอิปสวิช ก็ยังดำเนินต่อไปนะครับโดยเราจะนำเสนอความคิดเห็นล่าสุดของมาเรสกาและนักเตะ นี่คือวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์นะครับก็ใกล้สิ้นปีนะครับเราจะนำข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเกมเยือนอิปสวิช รวมถึงบทวิเคราะห์จากลิกแกรนวิลนักประวัติศาสตร์ของสโมสร และพอ ดัตตันนะครับนักสถิติ นอกจากนี้นะครับก็เตรียมความพร้อมสำหรับเดือนมกราคมด้วยข้อมูลสำคัญและวันที่พวกเรานั้นต้องรู้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายฤดูหนาวที่จะมาถึงนะครับนี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับของสัปดาห์คริสต์มาสนะครับขอให้ทุกคนมีความสุข และรวยๆยิ่งๆขึ้นไปละกันนะครับ มากันที่เรื่องของบทสัมภาษณ์ของโทซินนะครับก็ประทับใจกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของเชลซีนะครับก็ โทซินอดาบิโอโยนะครับเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เชลซีนั้นรักษาคลีนชีทในเกมที่กูดิสันพาร์คเมื่อวานนี้นะครับโดยกองหลังรายนี้เนี่ย ได้พูดถึงคุณสมบัติการต่อสู้ของทีมในเกมที่ยากลำบากบนมอร์ซี่ไซด์ นะครับเกมนี้เนี่ยเราเสมอ 0-0 นะครับแล้วเหลือเวลาเพียง 15 นาที เมื่อโทซินทำการบล็อกลูกสำคัญเพื่อหยุดยั้งอิลิมัน NDI นะครับที่ดูเหมือนว่า จะยิงให้เอเวอร์ตันขึ้นนำในช่วงท้ายเกมได้อย่างแน่นอนนะครับช่วงเวลานั้นเนี่ย มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับถึงผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมของโทซินและการเล่นที่แข็งแกร่งในฐานะทีมของเชลซี ที่ต้องเผชิญหน้ากับการเล่นที่ดุดันและตรงไปตรงมาของเอเวอร์ตัน โทซินนะครับบอกว่า มันคือสิ่งที่กองหลังอย่างเรา รักที่จะทำการรักษาคลีนชีทและนั่นคือช่วงเวลาที่คุณนั้นต้องทุ่มเทร่างกายเพื่อทีม มันเป็นเกมที่ยากมากเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเรื่องของการรักษาคลีนชีท และเราเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดเรื่องของการทำประตู แต่พวกเขาก็ทำได้ดีมากมันเป็นเกมที่หนักและจบ ลงด้วยผลเสมอ เขานะครับยังยอมรับว่าสภาพอากาศก็มีผลกระทบกับเกม โดยในเฉพาะครึ่งแรกนะครับที่สภาพอากาศนั้นเลวร้ายแต่เขานะครับก็เน้นสถานการณ์เช่นนี้ว่าทีมจำเป็นต้องมุ่งมั่นและเดินหน้าต่อไป นะครับ ความมั่นใจนะครับในเรื่องของเกมรับและอนาคตของทีมเนี่ย แม้เชลซีจะเป็นทีมที่ทำประตูได้อย่างมีอิสระในฤดูกาลนี้นะครับแต่ในวันที่โอกาสชัดเจนที่หาได้ยากเนี่ยกองหลังคนนี้นะครับก็ย้ำถึง อีกด้านหนึ่งของเกมที่ทีมนั้นแสดงให้เห็นซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเดือนข้างหน้าโทซินนะครับบอกว่า สิ่งที่ประทับใจผมมากที่สุดก็คือจิตวิญญาณการต่อสู้ของทุกคน เราลงสนามด้วยความมีสมาธิเต็มที่ และสู้กับทีมเอเวอร์ตันที่แข็งแกร่ง โทซินนะครับยังพูดถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นของทีมนะครับ โดยระบุว่า เรามีความมั่นใจมาก heading into the new year ตอนนี้เรากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี เต็มไปด้วยความมั่นใจและเราจะเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ฟอร์มที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับ เพียงแต่ว่าเอเวอร์ตันนั้นเจาะยากนะครับ อย่างที่โทซินบอกนั่นแหละ นะครับ กองหลังก็ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรมากขนาดนั้น แล้วก็ช่วยบล็อกลูกสำคัญด้วยนะครับ มาดูเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะครับ ข่าวของอักเซลดิซาซี่นะครับว่ากำลังพิจารณาย้ายทีมในเดือนมกราคม เพื่อกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา ได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสร โดยหนึ่งในนั้นคือไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมจากบุนเดสลีกาที่อาจเสียโจนาธานทาในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว และกำลังมองหาตัวแทนที่เป็นไปได้ ตามรายงานจากซาชา ทาวิโอลีนะครับ บอกว่า เลเวอร์คูเซนได้ติดต่อกับคนใกล้ชิดของดิซาซี่เพื่อสำรวจความเป็นไปได้ในการดึงตัวของเขามาร่วมทีม เรามาวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนนะครับ ก็คือ 1 เลย บทบาทของดิซาซี่กับเชลซีนะครับดิซาซี่เนี่ย เริ่มต้นฤดูกาลกับเชลซีในฐานะหนึ่งในตัวเลือกสำคัญในแผงหลัง แต่ฟอร์มการเล่นและความต่อเนื่องอาจจะยังไม่ได้รับ ยังไม่ถึงระดับที่เขานั้นคาดหวังนะครับ การย้ายทีมเนี่ยอาจช่วยให้เขานั้นได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และกลับมาโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดได้ 2. ความสนใจจากเลเวอร์ หากโจนาธานทานะครับย้ายออกจากทีมเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นจำเป็นต้องเสริมแกร่งกำลังในแนวรับดีซาซี่ในฐานะกองหลังที่มีประสบการณ์ระดับทีมชาติเลยนะฝรั่งเศสและผ่านเกมใหญ่ในยุโรปมาแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ 3. ทางเลือกสำหรับดีซาซี่ การย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาอาจจะเปิดโอกาสให้เขานั้นได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในลีกที่มีสไตล์การเล่นแข่งขันที่เปิดกว้างขึ้น และช่วยเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้นะครับ เอาจริงๆพรีเมียร์ลีกพูดตามตรงอ่ะก็คือ ความเข้มข้นหรือว่าความเร็วของเกมเนี่ยมันเร็วกว่าทางฝั่งของลีกบุนเดสลีกาอยู่แล้ว นะครับ ส่วนปัจจัยที่เรานั้นต้องจับตามองแล้วกันนะครับ ก็ การตัดสินใจของโจนาธานทาเนี่ยมันอาจจะมีผลนะครับส่งผลโดยตรงต่อการย้ายทีมของดีซาซี่ก็ได้ การตอบสนองจากเชลซีว่าพวกเขานั้นพร้อมจะปล่อยนักเตะหรือไม่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ นักเตะด้วย ผมมองว่า ตลาดหน้าหนาวอ่ะไม่แน่เชลซีอาจจะไม่ปล่อยนะครับ ถ้าจะให้ปล่อยจริงๆคงจะเป็นตลาดซัมเมอร์นะครับ เพราะว่าเราก็ยังมีหลายคน เช่นเบอร์นัวบาดิชิลก็เล่นได้นึกออกปะนะครับ แล้วถ้าโฟฟาน่ากลับมาอีกอะนะครับ โทซินก็ยังมีนะครับมันแล้วแต่ว่าเชลซีจะคิดยังไง แต่ผมมองว่า ไม่น่าปล่อยนะครับสำหรับตลาดหน้าหนาว แล้วก็ปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือความตั้งใจของดิซาซี่เองว่าเขานั้นมองอนาคตในทีมอย่างไรนะครับ ถ้ามองว่า อยู่กับเชลซีได้ลงแต่บอลถ้วยแล้วก็โอกาสเนี่ยยังไม่ได้รับสักที หรือว่าถ้าได้รับโอกาสก็เป็นแค่ ตัวแทนนะครับทางฝั่งของแบ็คขวานะครับถ้าสมมติว่า กูกูเรย่าโดนใบแดงอีกรอบนึงหรือว่าเจ็บเนี่ย กุสโต้ไปยืนซ้ายดิซาซี่ไปยืนขวาอะไรประมาณนี้ถ้าคิดว่าเป็นตัวแทนอยู่เขาก็อาจจะย้ายแต่ถ้าคิดว่า พร้อมสู้นะครับใจสู้พร้อมแย่งตำแหน่งเบียดแย่งกับ ทางฝั่งของโทซินหรือว่าโฟฟาน่าได้เนี่ยสำหรับเซนเตอร์ฝั่งขวานะ ก็อาจจะอยู่ต่อนะครับทั้งนี้เนี่ย การย้ายทีมในเดือนมกราอาจจะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับดิซาซี่ในการกลับมาสู่ฟอร์มในระดับสูง แต่ทุกอย่างตอนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างสโมสรและความชัดเจนในสถานการณ์ทั้งสองฝ่ายนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวของดิซาซี่ สองเลยก็คือตัวของสโมสรเราก็คือเชลซีนั่นเองว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับต้องการมากน้อยขนาดไหน นี่คือข่าวทั้งหมดทั้งมวลแล้วกันนะครับขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ